ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้นะครับผม มีสิ่งสำคัญมา บอกเพื่อนๆนะครับผม ก็คือ ผมเจอเทคนิคใหม่อีกแล้วครับผม <laughs> จริงๆผมไม่อยากบอกเลยอะ มีใครอยากรู้ไหม ถ้าใครอยากรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม จริงๆผมก็ไม่อยากบอกหรอกนะ <laughs> ไหนๆก็เปิดมาแล้วก็ยังไงผมก็ต้องบอกแนะนำเพื่อนๆนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปที่การซ้อมเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะ อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ว่าเทคนิคใหม่ผมเจอมาคือยังไงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ <laughs> คือการหมุนตัวนะครับ การล็อกหลบนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ยังไม่คล่องมือว่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ เท่ไหมเท่ไหม เดี๋ยวลองโรนลโดดูนะครับ <laughs> เป็นไงอย่างเท่ ถ้าถามว่าเทคนิคนี้มันมีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์แน่นอนครับ มันมีประโยชน์แน่นอนครับ คือเวลาเล่นนะครับออนไลน์นะครับ หรือว่าเราไปซ้อมกับบอทก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผมเริ่มอธิบายเลยแล้วกัน เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะครับ เทคนิคนี้คือผมไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไร คือมันเป็นเทคนิคการหยุดบอลแล้วพลิกบอลเร็วนะครับ การพลิกบอลเร็วนะครับ เดี๋ยวมาดูแบบพื้นฐานที่เราเล่นทุกวันนี้นะ สมมุติว่าเราเลี้ยงบอลยาวมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราจะหักหลบเราก็กดลูกศรอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันกดช้าเห็นไหม มันโค้งช้า เนี่ยเราเลี้ยงเดี่ยวมาอย่างนี้นะครับ เราจะหักหลบอย่างเงี้ย มันหักหลบช้าเห็นไหม เรากดไปแล้วมันยังไม่หักตามเราเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ผมมีเทคนิคครับ ก็คือเพื่อนๆเห็นหน้าจอที่ว่างไหม เนี่ยหน้าจอที่ว่างๆเนี่ย เทคนิคนี้มันทำได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นการเปิดบอลก็คือกด2ครั้งปุ๊บปุ๊บ เนี่ยมันก็จะเปิดบอลอย่างนี้ใช่ไหม แล้วบังเอิญนะครับ เมื่อกี้ผม อยู่ๆผมก็นึกขึ้นมาได้ เฮ้ย มันเคาะหน้าจอ2ครั้ง สมมติว่าถ้ากูกดแช่ไว้อะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้ากดแช่ไว้จะเกิดอะไรขึ้น นี่คือการเลี้ยงบอลมาปกตินะครับ ผมกดแช่ปุ๊บ เห็นไหม มันจะเลี้ยงบอลช้าลง สังเกตดูนะ นี่เลี้ยงบอลนะครับพอกดปุ๊บ เห็นไหม มันจะเลี้ยงบอลช้าลงนะ แล้วมันสามารถทำอะไรได้บ้าง มันทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นการพลิกบอลนะครับ คือการพลิกบอลนะ ผมกดแช่ไปปุ๊บปุ๊บเนี่ยดูการพลิกบอลนะครับ มันจะเร็วขึ้นเห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวผมลองหมุนเป็นวงกลมดูนะครับ ปุ๊บปุ๊บ หมุนช้าๆเป็นวงกลมปุ๊บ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 แตะบอลเห็นไหมมันแตะบอลเท้าเดียวเห็นไหมปุ๊บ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  คือการพลิกบอลอะพลิกบอลเร็วอะ กดพลิกบอลปุ๊บปุ๊บมันจะพลิกบอลเร็วเลยนะ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่ที่เราจะไปฝึกนะ จะทำยังไงนะปุ๊บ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 เป็นไง <laughs> เป็นไงเท่ไหม พลิกบอลหาเหลี่ยมยิงนะครับ เนี่ยวิ่งหลุดเดี่ยวมาปุ๊บ กดแช่ไปปุ๊บล็อกหลบปุ๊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 บหาก็โอกาสแล้วก็ยิงนะครับ ผมมั่นใจนะว่าไม่ค่อยมีใครรู้นะเทคนิคนี้ เพราะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน หรือใครรู้แล้วก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะอ่ะ คือการพลิกบอลเร็วอะ มันเป็น skill อีกอย่างหนึ่งนะครับผม เพื่อนๆต้องลองไปใช้ดูนะ เนี่ยเห็นไหม คือมันจะพลิกบอลเร็ว สมมติว่าถ้าผมพลิกธรรมดานะดูผมพลิกธรรมดามันจะช้าเห็นไหม มันจะพลิกอะไรไม่ได้เลยเนี่ยลองหมุนเป็นวงกลมนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หมุนเป็นวงกลมมันก็ไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเรากดหน้าจอค้างไว้ปุ๊บ เป็นไงเท่ไหมเท่ไหมเท่ไหมเข้าเหลี่ยมซ้ายปุ๊บยิงเรียบร้อยโอ้โหอย่างเท่ เท่มากเลยนะสำหรับผมนะ กดไปปุ๊บปุ๊บหมุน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 หาช่องหาช่องแล้วก็ยิงปุ๊บ นั่นแหละเพื่อนๆก็ไป ศึกษาหาเทคนิคกันเอาเองนะครับผม ปึ๊บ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  จะตั้งชื่อมันว่าอะไรดีอะ การพลิกบอลเร็วไหม ปึ๊บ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  <laughs> ไอเรื่องยิงกากมากเลย นั่นแหละเพื่อนๆเนี่ย ปึ๊บกดหน้าจอปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมมันจะพลิกบอลเร็วขึ้นเห็นไหม พลิกบอลหาเหลี่ยมยิงเร็วขึ้นนะ ตั้งชื่อว่าอย่างนี้แล้วกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นแหละเพื่อนๆก็ลองไปหาฝึกเอานะครับผมเนี่ยผมมีเทคนิคผมก็เอามาฝากเพื่อนๆนะ ถ้าใครรู้แล้วก็ ไม่เป็นไรครับ เพราะผมเพิ่งรู้ <laughs> นะครับผมนี่คือกดหน้าจอค้างไว้นะเผื่อ นี่ <laughs> ผมชอบมากเลยการหมุนเป็นวงกลมเนี่ยนะ หมุนเร็วได้ปะ หมุนเร็ว ผมก็ไม่รู้นะมันทำอะไรได้บ้างนะ ผม ไปเล่นกับบอทมาเมื่อกี้ผมลองทำดู เพื่อนๆต้องไปลองเล่นกับบอทดูนะ ผมก็อยาก จะเข้าเกมให้เล่นให้ดูนะ แต่ว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะ เนี่ย สวยมากนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม